กลับเข้าสู่รายการ The Family Business เปิดความคิดธุรกิจครอบครัวนะครับและก่อนที่เราจะไปฟังผลโหวตของสมาชิกในครอบครัวนะครับรวมถึงผลโหวตของคุณผู้ชมที่มาชมรายการในห้องส่งขออนุญาตถามน้องๆจากมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยกันก่อนนะครับว่าน้องๆแต่ละท่านนั้นมีความเชื่อในแนวความคิดของใครนะครับเชิญครับ
ค่ะเห็นด้วยกับพี่นงลักษณ์นะคะเพราะว่าช่วงนี้ก็เศรษฐกิจก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็การรักษาเจตนารมณ์ของผู้ใหญ่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันค่ะ
ผมก็อาจจะเห็นต่างหน่อยนะครับผมเห็นด้วยกับพี่ผู้ชายครับเพราะว่าตัวผมมองว่าการเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ครับการเป็นมหาชนมันทำให้ มาตรฐานนะครับมันมันดูมีมาตรฐานมากขึ้นแล้วก็ความเชื่อถือมีมากขึ้นนะครับ
นั่นก็เป็นเสียงจากน้องๆมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับทีนี้มาถึงเสียงของคุณผู้ชมที่มาชมรายการในห้องส่งวันนี้นะครับถือว่าสูงมากๆเลยสูงถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับและคุณผู้ชมที่มาชมรายการในห้องส่งเชื่อในแนวความคิดของ คุณนงลักษณ์ครับ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับเชื่อว่ายังไม่ต้องเข้าตลาดหลักทรัพย์นะครับแต่เดี๋ยวมาดูเสียงของสมาชิกในครอบครัวนะครับขอเชิญสมาชิกทุกๆท่านที่ด้านหน้าของเวทีเลยครับ นะฮะห้าท่านนี้นะครับผมจะเริ่มที่ท่านแรกเลยนะครับคุณหนึ่งคุณหนึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องนะครับคุณหนึ่งครับ คุณหนึ่งจะโหวตให้กับใครครับ
เอ่อ อืมจริงๆแล้วเข้าใจคุณนงลักษณ์นะครับแล้วก็เห็นใจพี่สมชายแต่เผอิญผมอายุไม่มาก คงขออนุญาตเลือกพี่สมชายครับ
เข้าใจเข้าใจแต่ไม่เลือกนะฮะ มาที่ท่านต่อไปนะครับท่านต่อไปคือคุณสตาร์นะครับเป็นลูกพี่ลูกน้องเหมือนกันคุณสตาร์ครับคุณจะโหวตให้กับใครครับ
ก็ตัดสินใจตั้งแต่บ้านนะฮะโหวตให้คุณสมชายครับ
โอ้โห คือไม่ต้องฟังเลยเลือกมาตั้งแต่อยู่ที่บ้านอยู่แล้วเลือกคุณสมชายมาที่ท่านต่อไปคุณประภาสเป็นลูกพี่ลูกน้องเช่นเดียวกัน คุณประภาสครับคุณจะโหวตให้กับใครครับ
ผมมาในนามครอบครัวก็ต้องโหวตให้ครอบครัวก็คือคุณนงรักนะครับ
เอาละใจชื้นขึ้นมาหน่อยตีตื้นขึ้นมาละนะฮะ มาถึงที่ท่านต่อไปนะครับคุณไก่ คุณไก่ครับคุณไก่จะโหวตให้กับใครครับ
ค่ะจริงๆก็ครอบครัวนะคะจบมาก็มาช่วยทางญาติพี่น้องทำงานตั้งแต่ต้น ก็ขอเลือก คุณนงรักค่ะ
เอาละ โอ้โหตอนนี้
เริ่มเริ่มเริ่มมีแรง
ผลโหวตนะครับมาเสมอกันแล้วนะสองต่อสองนะครับท่านสุดท้ายคุณอีทเป็นพี่สาวคนโตโอ้โห คุณอีทครับ คุณอีทจะโหวตให้กับใครครับ
ในฐานะที่เป็นพี่สาวของทั้งคุณสมชายและคุณนงลักษณ์นะคะ มีเหตุผลที่ดีทั้งสองท่าน แต่สุดท้ายแล้ว ดิฉันขอเลือกคุณนงลักษณ์ค่ะ
เดี๋ยว คุณสมชายนี่นำไปก่อนสองสองเสียงนะหน้าตาดีใจมากเลยนะฮะสามเสียงสุดท้ายนี่เขาไปฝั่งนี้หมดเลยนะ
โอ้
ฝั่งพี่สาวหมดเลยนะฮะอ่ะต่อไปนะครับเป็นการตัดสินจากท่านประธานสูงสุดเชิญครับท่านประธานครับ
คุณพ่อยังอยู่ไหมคะ
อยู่ค่ะปีนี้ท่านอายุ
คุณพ่อคุณแม่ยังอยู่
แปดสิบสี่ แล้วนะคะ
อายุแปดสิบสี่นะคะท่านคงดูรายการอยู่
ค่ะ คุณแม่แปดสิบเอ็ด อ๋อ ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่มีลูกกี่คนนะคะ
สี่ ค่ะ
สี่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
คราวนี้เรามีคุณอีท คุณสมชาย คุณนงลักษณ์
ค่ะ แล้วมีพี่ชายคนโตค่ะ
โดย พี่ชาย ถ้าพี่ชายคนโตมาเขาจะเลือกข้างใคร
คิดว่าเลือกข้างนงรักแน่นอนค่ะ
คุณสมชาย
นั่น
สมชายส่ายหัว
สายหัวเลย
สมชายว่าไงคะเขาเลือกใคร พี่ชายเนี่ย
ผมว่า พี่ชายเป็นอยู่ภาครัฐเป็นข้าราชการนะครับฉะนั้นเนี่ยเขาจะเห็นวิสัยทัศน์เนี่ยค่อนข้างไกลนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยกำลังก้าวไปสู่ตรงไหนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ประกอบการจะต้องก้าวตามหรือต้องมีการเปลี่ยนแปลงในอนาคตนะครับไม่งั้นเนี่ยมันก็ไม่มีใครที่จะรองรับเรื่องการเติบโตในอนาคตได้นะครับ
ค่ะ อืม เชื่อว่าพี่ชายซึ่งเป็นข้าราชการจะเข้าใจกระแสการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ทันสมัยมากกว่า
ใช่
คงเข้าข้างคุณสมชายมั่นใจแบบนี้แต่คุณนงลักษณ์ไม่เห็นด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ไม่ค่ะ
<laughs> บอกไม่เพราะว่าพี่ชายก็คงจะอยากให้เป็นธุรกิจของครอบครัวว่างั้นใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
คุณสมชายเคยเคยขอคุณพ่อคุณแม่ไหมคะว่าเคยเสนอไอเดียแบบนี้ไหม
มีบ่อยนะครับอย่างเช่นการขยายเส้นทางจากภาคเหนือไปสู่ภาคใต้อย่างเงี้ยนะครับคุณพ่อก็คัดค้านทั้งสองท่านก็คัดค้านรวมทั้งคุณแม่ด้วยมีผมอยู่คนเดียวผมก็ต้องไล่หาเสียงในสมาชิกนะครับว่าการที่เราไปภาคใต้เนี่ยนะครับมันทำให้เราเนี่ยได้มีการขยายพื้นที่นะครับในเรื่องของตลาดไปด้วย
ค่ะ
ไม่ต้องตกใจครับพี่ผมว่าถ้าเกิดสมมติไม่ได้เข้าตลาดหลักทรัพย์บริษัทมหาชนนะครับผมมีแนวทางใหม่ให้
ยังไงครับคุณอิคคิวครับ
ให้ไปที่สมุทรสาครครับ
ไปทำไมที่นั่นครับ
ไปเข้าตลาดทุนทรัพย์แล้วก็จดทะเบียนเป็นบริษัทมหาชัย
ปลา
ตลาดปลา
ครับแถวมหาชัยจะคล้ายๆกันก่อน
เขาขนผู้โดยสารคุณพาไปตลาดปลา
ครับ
ขอบคุณมากครับคุณอิคคิวครับ
กิฟลดค่าตัววันนี้แล้ว
ครับ
อยากจะถามคุณสมชายอีกคำถามหนึ่งว่า ถ้าสมมุติว่าเราเข้าตลาดแล้วได้เงินที่มีต้นทุนต่ำนี่นะคะคุณสมชายมีแผน ที่เป็นรูปธรรมไหมอยากจะเอาเงินนี้ไปทำอะไร
Flagship แรกนะครับก็คือเรื่องการ สร้าง network ให้ครอบคลุมในประเทศไทยในเรื่องการเดินทางของผู้โดยสารในอนาคตเพราะว่าต่อไปเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าเรื่องการเดินทางแบบ slow tour จะมีเทรนที่เพิ่มขึ้นมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเดินทางแบบ slow tour เนี่ยจะต้องใช้รถโดยสารประจำทางนะครับที่จะแวะตามจังหวัดจากกรุงเทพขึ้นไปเชียงใหม่เนี่ยก็ต้องแวะอยุธยาพิษณุโลกนะครับแวะไปตามรายทางเพื่อที่จะได้ท่องเที่ยวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอนาคตมันถึงจะเติบโต
อืม โอเค ค่ะ
นะครับในเรื่องของธุรกิจโดยรถโดยสารประจำทางเนี่ยอีกมากเลยครับ
คราวนี้คุณนงลักษณ์แผนอันนี้เห็นด้วยไหมคะที่คุณสมชายจะทำเนี่ยคุณนงลักษณ์เห็นด้วยไหม
เรื่องการเติบโตขององค์กรนี่เห็นด้วยนะคะ แต่เรื่องแหล่งที่มาของทุนไม่เห็นด้วยค่ะ
โอเคข้อมูลเพียงพอพร้อมตัดสินค่ะ ขอเลือกคุณนงลักษณ์ค่ะ
ทำไมท่านประธานถึงเลือกคุณนงลักษณ์ครับ
ที่เลือกคุณนงลักษณ์นี่นะก็เพราะว่าครอบครัวเนี้ย ยังไม่พร้อมการที่จะเข้าตลาดเนี่ยมันต้องพร้อมทุกคนทุกเสียงแล้วคุณพ่อคุณแม่อีกประเด็นสำคัญนะคะถึงแม้ว่าคุณสมชายแล้วก็มีหลายคนที่จะมองเห็นทิศทางที่จะไปแต่การเลือกคุณนงลักษณ์เนี่ยนะเลือกโดยที่จะบอกว่าเหตุผลอันเดียวที่เลือกก็คือเขายังไม่พร้อมทุกคนแล้วเรื่องนี้อยู่ดีๆไม่พร้อมจะเข้าตลาดเลยเนี่ยมันมีเรื่องต้องทำเยอะและสมาชิกขัดกันเองเนี่ยจะเป็นเรื่องยากแต่เมื่อเลือกแล้วเนี่ยอยากจะขออธิบายเหตุผลแล้วหวังว่าการให้ให้เหตุผลเนี่ยอาจจะเปลี่ยนใจคุณนงลักษณ์ทีหลังด้วยเคยเป็นกรรมการตลาดหลักทรัพย์แล้วก็ต้องอธิบายแบบนี้ให้หลายบริษัทฟังประเด็นที่คิดว่าจะสูญเสีย ownership หรือว่าความเป็นเจ้าของของของบริษัทนี่ประเด็นสำคัญของธุรกิจครอบครัวเลยแล้วไม่อยากจะเข้าเรื่องนี้คุณพ่อคุณแม่สร้างมาแล้วมันจะตกอยู่ในมือของใครแต่อย่างนี้ค่ะจากศูนย์ธุรกิจครอบครัวของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยมีข้อมูลวิจัยว่าธุรกิจครอบครัวที่เข้าตลาดหลักทรัพย์แล้วอายุจะยืนยาวกว่าธุรกิจครอบครัวที่ปล่อยไปเฉยๆสองเท่าปกติเฉลี่ยอายุยี่สิบกว่าปีเมื่อเข้าตลาดหลักทรัพย์แล้วเนี่ยสามารถอยู่ได้นาน สี่สิบหกถึงสี่สิบเจ็ด ปี เจเนอเรชันทั้งสองท่านเนี่ยช่วยกันทำยังไม่รู้ว่าหลานจะทำหรือไม่ทำเพราะถ้าเกิดว่าหลานไม่ภูมิใจไม่สนุกอยากจะเข้าไปอยู่บริษัทใหญ่กว่านี้บริษัทที่สนุกสนานหรือว่าไม่มาทำอาชีพนี้ต่อเนี่ยเราก็จะมีความยากลำบากที่จะเตรียมการต่อไปเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่ต้องฟังผลวิจัยเช่นเดียวกันนะคะประเด็นที่สำคัญนอกจากที่หลายคนได้ให้เหตุผลแล้วว่าสิ่งที่ต้องการมีประโยชน์ก็คือระดมทุนในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมันได้เงินที่ต้นทุนต่ำนะคะอันนี้ทุกคนทราบกันแล้วข้อที่เราบอกว่ามีปัญหาเรื่องบุคลากรเราอยากจะให้เขามีใจกับบริษัทหรือมีส่วนร่วมกับบริษัทเมื่อเรากระจายขายหุ้นนะเราให้หุ้นเขากี่หุ้นเนี่ยเขาจะมีส่วนร่วมแล้วรักเหมือนกับความเป็นเจ้าของซึ่งอันเนี้ยหลายบริษัทถือโอกาสอันนี้ทำเรื่องนี้แล้วมันจะช่วยให้ระบบซึ่งบริษัทที่เขายากเขาไม่กล้าเข้าเพราะเขาไม่มีระบบเป็นธุรกิจครอบครัวดั้งเดิมเลยอาเสี่ยทำอาแปะทำแต่อันนี้ห้าสิบปีแล้วมีมาตรฐานซึ่งคุณสมชายแล้วก็คุณนงลักษณ์ก็มั่นใจว่าระบบมาตรฐานของเราเนี่ยมันไม่ใช่เป็นปัญหานะปัญหาคือว่าเราจะให้ความเป็นเจ้าของของเรา ไปตกมือคนอื่นไหมแต่อีกเรื่องคือภาพลักษณ์มันจะดีขึ้นถ้าเขาจะเลือก เอ อี ซี เขาจะเลือกบริษัทไหนที่มีคุณภาพเขาก็ดูอย่างนี้บริษัทที่ listed ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเขาไว้ใจได้นะฮะแต่ประเด็นสำคัญที่มันตายตรงนี้คือว่าคุณนงลักษณ์และพี่พี่อีทเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยแต่เชื่อไหมคะบริษัทหลายบริษัทในตลาดหลักทรัพย์บริษัทใหญ่เขาสร้างบริษัท company มาอีกอันนึงเป็น holding company แล้วบริษัทเนี่ยก็ถือหุ้นใหญ่ไว้จะตีว่าเราเป็นเจ้าของบริษัทอยู่หรือเปล่าเนี่ยนะคะเราไม่จำเป็นต้องถือหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเรากลัวว่าสักวันลูกหลานจะขายแล้วทำสัญญาผู้ถือหุ้นไว้ว่าห้ามขายถ้าจะขายต้องขายพี่น้องกันเองอันนี้เป็นสิ่งที่หลายตระกูลทำแล้วไม่ใช่อุปสรรคค่ะมันสามารถจะเป็นเจ้าของส่วนใหญ่แล้วก็ไอการที่เราถือหุ้นใหญ่ไว้เนี่ยเราไม่ว่าจะมีมติอะไรเราก็สามารถจะออกเสียงเสียงส่วนใหญ่ได้ก็สามารถที่จะควบคุมนโยบายได้สิ่งที่สำคัญก็คือในอนาคตลูกหลานเนี่ยหรือเป็นทางเลือกถ้าเราแก่ตัวลงเราไม่อยากเป็นคนบริหารเองเราถือหุ้นไว้เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่เราก็เป็นคนกำกับนโยบายได้ถึงวันที่ออกเสียงว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยเพราะงั้นไม่จำเป็นต้องลงมือทำเองนะพอเหนื่อยแล้วก็ถ้าเข้าตลาดมีระบบโปร่งใสนะฮะแต่ยังมีความเป็นเจ้าของได้ด้วยเพราะงั้นถึงแม้เข้าข้างคุณนงลักษณ์นะเหมือนกับคำอธิบายไปเข้าข้างคุณสมชายก็ขอโทษด้วยนะคะแต่ว่าวันนี้ยังเข้าไม่ได้เพราะว่าทุกคนยังไม่เห็นด้วยแต่หลังจากฟังรายการนี้แล้วก็อาจจะไปคุยกันใหม่นะคะก็เลยตัดสินแบบนี้ค่ะ
คุณสมชาย ท่านประธานตัดสินอย่างนี้เนี่ยนะฮะมีอะไรอยากจะบอกคุณนงรักตอนนี้บ้างคุณสมชาย
ก็คงต้อง slow but sure แล้วครับต้องใช้กลยุทธ์อย่างนี้ <laughs> นะครับธุรกิจกับครอบครัวมันต้องเดินไปด้วยกันให้ได้แล้วก็ดีนะครับที่ผมเนี่ยได้เกิดมาเป็นน้องคนสุดท้อง ถ้าผมเกิดมาเป็นพี่ชายคนโตเนี่ยทั้งสองท่านคงจะไม่ลังคงจะเห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วยธุรกิจอาจจะพังแต่บังเอิญผมเกิดมาเป็นน้องคนสุดท้องก็เลยมีพี่สาวคอยๆดึงลังไว้เลยทำให้ธุรกิจเราเนี่ยได้เติบโตแบบมั่นคงครับ
คุณนงรักครับมีอะไรอยากจะฝากบอกน้องชายคนนี้ครับ
ก็ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านนะคะเป็นครั้งแรกนะคะที่รู้สึกว่าตัวเองได้เสียงเยอะเพราะทุกทีเวลาถกกันที่บ้านเนี่ยไม่เคยชนะเลยก็ในฐานะที่คุณสมชายนะคะเป็นทั้งน้องเป็นทั้งนายนะคะพี่คนนี้ก็ยินดีสนับสนุนนะคะถ้าทุกอย่างได้คิดพิจารณาอย่างรอบคอบพี่คนนี้ก็จะเป็นกองหลังคอยหนุนหลังให้ทุกสิ่งทุกอย่างประสบความสำเร็จค่ะขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับอย่างที่ได้ทราบนะครับในการทำธุรกิจในครอบครัวย่อมเกิดปัญหาขึ้นทั้งนั้นนะครับแต่ได้รับการเปิดใจพูดคุยกันเหมือนสมาชิกในครอบครัวทองคำคูณวันนี้ที่มาเปิดใจในรายการของเราทุกปัญหาก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับและทางรายการของเรานะครับก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยสนับสนุนธุรกิจครอบครัวให้ประสบความสำเร็จนะครับวันนี้ทางรายการจึงขอมอบห้องพักโรงแรมซีแซนซันรีสอร์ทแอนด์สปาพัทยาให้กับทางครอบครัวทองคำคูณสองห้องมูลค่า ห้าหมื่นหกพัน บาทครับ และวันนี้ทางรายการก็ต้องขอขอบคุณนะครับสมาชิกในครอบครัวทองคำคูณทุกๆท่านนะครับที่มาร่วมรายการรวมถึง commentator ทั้งสามท่านท่านประธานสูงสุดนะครับคุณผู้ชมที่มาชมรายการในห้องส่งและคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ทางบ้านนะครับขอบพระคุณมากครับขอบคุณครับ คุณผู้ชมครับวันนี้เวลาของรายการ The Family Business หมดลงแล้วนะครับกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่นะครับทุกวันพฤหัสบดีนะครับเวลา ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบนาทีสำหรับค่ำคืนนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
สำหรับธุรกิจครอบครัวนะครับบางทีเนี่ยเราก็มีประเด็นที่เราไม่ค่อยแน่ใจว่าการที่เราเอาธุรกิจครอบครัวเราเข้าไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เป็นบริษัทมหาชนมีคนอื่นเข้ามาถือหุ้นอยู่ในบริษัทของเราเนี่ยยังนับว่าเป็นธุรกิจของครอบครัวหรือไม่ถ้าพูดกันตามหลักของการบริหารรวมถึงศาสตร์เรื่องการบริหารธุรกิจครอบครัวด้วยนะครับแม้ว่าเราจะเป็นบริษัทมหาชนเราก็ยังสามารถทำให้บริษัทมหาชนที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เป็นธุรกิจของครอบครัวเราได้เรามีบริษัทที่เป็นกงสีของเรานะครับซึ่งอาจจะมีรูปแบบเป็น holding company หรือเป็นนิติบุคคลอะไรก็แล้วแต่เข้าไปเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ Family Member ของเราเป็นผู้ถือครองหุ้นในบริษัทนั้นและทำให้บริษัทนั้นเนี่ยนะครับควบคุมบริษัทที่จดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์อีกทีหนึ่งเท่านี้แหละครับบริษัทที่เป็นบริษัทมหาชนก็ยังคงเป็นธุรกิจของครอบครัวอยู่การเป็นบริษัทมหาชนสำหรับธุรกิจครอบครัวแล้วเนี่ยความจริงมีข้อดีหลายเรื่องทำให้สมาชิกครอบครัวเนี่ยเมื่อจำเป็นจะต้องมีการซื้อขายหุ้นกันนะครับการตีราคาหุ้นก็จะทำได้ง่ายนอกจากนั้นนะครับยังทำให้ภาพลักษณ์ของธุรกิจครอบครัวเนี่ยดีด้วยระบบการบริหารจัดการต่างๆเนี่ยก็ดีมืออาชีพต่างๆก็อยากจะเข้าทำงานในธุรกิจของบ้านเราดังนั้นธุรกิจครอบครัวนะครับที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์จึงมักมีความยั่งยืนมากกว่าบริษัทที่เป็นธุรกิจครอบครัวที่อยู่นอกตลาดหลักทรัพย์ถ้าลองพิจารณาดูนะครับว่าควรจะเอาธุรกิจครอบครัวท่านจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์หรือไม่ครับ
ธุรกิจครอบครัวที่เข้าตลาดหลักทรัพย์แล้ว อายุจะยืนยาวกว่าธุรกิจครอบครัวที่ปล่อยไปเฉยๆสองเท่า ปกติเฉลี่ยอายุ ยี่สิบ กว่าปี เมื่อเข้าตลาดหลักทรัพย์แล้วเนี่ยสามารถอยู่ได้นาน สี่สิบหกถึงสี่สิบเจ็ด ปี
สัปดาห์หน้าพบกับประเด็นความขัดแย้งทางธุรกิจของสามีภรรยาจาก Black Cat Museum and Toys Thailand
ให้ชีวิตงดงามด้วยความรู้